วันนี้เรามาสอนตัดรูปเติ้งหลุนกันนะคะ เป็นผู้ชายที่ตาตีแต่ว่าตาสวยมากเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ รูปที่เราแคปมาจาก Great Escape ภาคซีซั่น2นะคะ นะก็รูปที่เราชอบมากเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็นรูปนี้นะคะกำลังทำท่าครุ่นคิดเลยนะคะ ก็เอามาวางนะคะวันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แบบ2รูปเหมือนกันเนาะเพราะปกติเราตัดต่อรูปเติ้งหลุนเราจะใช้ หลายๆรูปมาใส่นะคะ เพราะว่าเลือกไม่ถูกนั่นเอง หล่อทุกรูปเลยนะคะนะคราวนี้รูปที่2ที่เราจะเลือกมาใส่ก็น่าจะเป็น รูปที่แบบบอกเรื่องราวนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะสามารถเลือกนะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ต้องไล่ดูค่ะว่าเอ้ยเลือกรูปไหนนะที่มันดูแบบ เอามาใส่แล้วน่าจะ พอจะบอกเรื่องราวได้บ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้สักรูปเลยนะคะงั้นเราลองรูปนี้แล้วกันนะคะนะมีหลายๆคนอยู่ในนี้นะ โอเค ก็ต้องมาดูนะคะว่าเราสามารถใส่เติ้งหลุนลงไปในรูปนี้ได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีตัดต่อไปก็ออกมา ไม่สวยอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ อันนี้สลับนะคะอันนี้คือ มัวแต่เมาส์เพลินอันนี้ก็คือลากลงมาค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คือเราย้อนให้ดูนะคะอันนี้ย้อนกลับนะคะนะวิธีเราทำคือสมมติถ้าเราเห็นขอบดำๆข้างล่างเนี่ยค่ะบางทีเราไม่ต้องมานั่งลบนะคะเราสามารถที่จะกดเลือกรูปนะคะเลือกไปที่ชั้นนี้นะแล้วก็กดเครื่องหมายที่เป็นลูกศรสี่ด้านนะคะสามารถที่จะเลื่อนค่ะเลื่อนลงมา แล้วก็เอาให้มันไปอยู่ที่ขอบค่ะ ขอบล่างสุดนะคะงั้นขอบสีดำก็จะถูกตัดทิ้งไปเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งลบนะคะก็จะได้รูปขอบเรียบๆหลังจากนั้นกดขึ้นไปค่ะเพราะเราต้องไว้ข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็รูปเติ้งหลุนจะต้องใหญ่ๆนะคะเนาะ โอเคก็จะได้รูปเติ้งหลุนที่ หล่อมากเลยนะคะหลังจากนั้นเราเอารูปเติ้งหลุนเอาไว้ข้างบนใช่ไหมคะก็ เวลาดูตรงนี้ค่ะแถบข้างๆมันจะมีตรงนี้นะคะด้านขวามือเห็นจะมี3ขีดนะคะกดนะคะลากขึ้นไปข้างบนก็จะขึ้นไปอยู่เป็นชั้นที่อยู่ข้างบนนั่นเองความจริงฟังก์ชันมันคล้ายๆ Photoshop แหละค่ะเนาะคล้ายๆกันแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะใช้ง่ายกว่าอันนี้เรามาดูรูปข้างล่างค่ะเราต้องจัดองค์ประกอบให้มันใกล้เนาะเลือกค่ะกดเลือกชั้นข้างล่างเสร็จกดเครื่องหมาย4ลูกศร4หัวนะคะขยายออกค่ะ ขยายออกให้เห็น ให้มันมาทำซ้อนทับกับข้างบนนะคะ เราชอบการทอนซ้อนทับเนาะจะได้ดูแบบโอ้โหเก่งจังความจริงแล้วก็คือ หลักการคือลบให้มันเห็นข้างล่างเท่านั้นเองค่ะนะกดโอเคเรียบร้อยเนาะคราวนี้เราจะเห็นว่ามันยังทับไม่พอค่ะเราเชื่อว่ามันยังทับไม่พอแล้วรูปเติ้งหลุนยังใหญ่ไม่พอค่ะขยายออกไปอีกค่ะเพราะว่าเติ้งหลุนต้อง เด่นที่สุดนะคะในรูปนี้นะ ขออภัยแฟนคนอื่นนะคะ กำลังรักและหลงผู้ชายคนนี้โอเคเรียบร้อยกดโอเคนะคะ หลักการเดิมเหมือนกับการทำรูปของซืออีเหนียงนะคะนะใช้ยางลบนะคะลบค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะเลือกอันนี้เลือกขนาดของด้านปุ่มลาก บาร์ข้างล่างเนี่ยค่ะ อันนี้เล็กสุดอันนี้ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็ด้านขวามือนี้นะเลือกความหนาความบางของตัวยางลบที่เราต้องการลบออกนั่นเองนี่เราเลือกบางๆเหมือนเดิมค่ะนะแล้วก็ลองลบดูก่อน ลบเพื่อที่จะให้ texture ลบรูปข้างบนนะคะ อันนี้คือเราลบรูปข้างบนเพื่อที่จะให้เห็น texture ข้างล่าง นะ ใช้วิธีการลบค่ะ ลบออกไป อย่างนี้นะ ลบนะคะ เราก็จะเห็นรูปทุกคนโผล่ขึ้นมาแล้ว เริ่มเห็นแล้ว นะคะนะนี่รูปเติ้งหลุน รูปข้างล่าง โอ้ขอโทษนะคะ เราเป็นคนจำชื่อใครไม่ค่อยได้นะ ในรูปนี้เราจำได้แค่เติ้งหลุนกับหยางมี่นะคะ โอเคเริ่มเห็นชัดแล้วนะคะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการคือข้างล่างนะคะ ข้างล่างควรจะหายไปหมดใช่ไหมคะ เพราะเราเห็นตาเขาไม่ชัดใช่ไหมคะ ลบค่ะ เลือกให้หนาขึ้นแล้วก็ลบออกให้หมด เนาะ นี่เราก็จะเห็นว่า หัวของแต่ละคนยังโผล่มาไม่หมดค่ะ ลบออกให้มากขึ้นโอ้ย เริ่มเยอะเกินไปนิดนึงแล้วค่ะ นี่เริ่มเยอะ อันนี้เริ่มเยอะ เริ่มเยอะถอยก่อนนะคะ เอาให้บางลง นะ ลบออก ก็จะเริ่มเห็นไหมคะว่าจะมีเนคไทซ้อนกับผมอยู่ นี่ของอย่างนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดค่ะ ลบ ส่วนใหญ่เราก็ใช้การเบลอค่ะ เพราะอยู่ข้างล่างมันจะไม่ค่อยมีปัญหามากนัก อันนี้เบลอมากไปหน่อยนึง ถ้าเราเห็นว่าเบลอมากไปค่ะ ขนาดปากกาให้เล็กลง แล้วก็เบลอให้มันไม่ไปโดนผมของ รูปที่เราต้องการที่จะทำนะคะอันนี้ก็เรียบร้อย เบลอรูปเรียบร้อย รูปข้างล่างเรากำลังเบลอรูปข้างล่างอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเบลอออก แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้เบลอออกนะคะ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่แบบพอดีรูปพอดีเราก็จะไม่ได้เบลอทิ้งนะคะ เนาะ คราวนี้รูปของเติ้งหลุนข้างบน ก็จะมีตรงนี้เหมือนกันเนาะ คราวนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะคะ บางทีถ้าเราไม่อยากจะเบลอนะ เราก็ขยายรูปออกค่ะ ขยายให้รูปมัน เลื่อนไปทางขวาหน่อยนึง ก็แบบความจริงก็ต้องใช้หลักการของการถ่ายรูปใช่ไหมคะ นะ 3 3 นะ ให้อยู่ทางขวานิดนึง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราขยับรูปให้พอดี โอ้ จะเห็นว่าข้างบน หลุดออกมานะคะ หลุดกรอบ ก็เลื่อนให้พอดีนะคะ แล้วก็ขยายออกอีกนิดนึง ชุบ เรียบร้อย พอขยับปุ๊บ ข้างล่างหัวหายค่ะ ลบใหม่ค่ะ ลบใหม่ ลบใหม่ โอ้ ลบผิดชั้น เลือกชั้นข้างบนนะคะ ลบใหม่ เพราะว่าคนที่เราต้องการให้เห็นก็คือเติ้งหลุนใช่ไหมคะให้เห็นผมออกมานิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปของเติ้งหลุนนะคะนะ ความจริงแล้วเราสามารถที่จะวาดแต่พอดีอันนี้เราลบแล้วมันพอดีเลยนะคะ รูปมัน ไม่ได้มีเกินเลยอะไร โอเคหลังจากนั้นค่ะ ใส่เครดิตเหมือนเดิม รูปเลือกชั้นบนนะคะนะ ใส่รูปเอาไว้ ใส่เครดิตของเราค่ะ คราวนี้ก็อันนี้ เราจะเห็นว่าข้างหลังเป็นสีดำนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีให้เป็นสีใกล้ๆเทาๆ เพื่อให้มันกลืนกับข้างหลังให้มากที่สุด อ่ะ ก็เป็นเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เซฟรูปลงไป เสร็จแล้ว โอเคจบสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ